เอาละฮะก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับพบกับผมต่อ NEKOMIMI บรรยายเมะวันนี้ผมจะมาสรุปเนื้อหา Dr.stone ฉบับมังงะให้ท่านผู้ชมฟังกันเนื่องจากมีคนขอให้ผมทำเยอะเหลือเกินผมก็เลยจัดให้ตามคำขอแต่ว่าการสรุปเนื้อหาครั้งนี้ผมขอสรุปแบบรวบรัดไปเลยละกันจากตอนที่77ถึงตอนล่าสุดเลยนะครับตอนที่77เนี่ยก็เป็นตอนที่ผมสรุปไว้เมื่อคลิปก่อนหน้านี้แล้วก็ไปตามดูกันได้ ผมจะทำให้ท่านผู้ชมเข้าใจให้ง่ายที่สุดเนื่องจากผมอยากทำเนื้อหาเรื่องล่าสุดเร็วๆแค่นั้นเองถ้าผมทำทีละ3ตอนจนถึงล่าสุดเนี่ยผมว่าน่าจะใช้เวลานานก็เลยเอาแบบคร่าวๆแบบไม่ลงละเอียดลึกเลยละกันแต่จะลงละเอียดที่มันเกี่ยวข้องในตอนอนาคตเท่านั้นนะครับในการสรุปครั้งนี้ผมจะขอใช้ภาพเนื้อหาจากมังงะให้น้อยที่สุดนะครับเนื่องจากมีลิขสิทธิ์ในไทย แต่ก่อนจะเข้าเรื่องถ้าท่านผู้ชมรู้สึกว่าชอบช่องนี้ท่านก็สามารถสนับสนุนช่องผมได้ที่ตู้บุญเติมหรือ True Wallet ตามที่อยู่ด้านล่างนี้เลยโอเคเข้าเรื่องในช่วงที่เซนคูบุกทัพซึกาสะในการใช้ไดนาไมต์นั้นทำให้ซึกาสะยอมพูดเจรจาด้วยแล้วโดยมีเงื่อนไขของเซนคูว่าขอสงบศึกจากทัพซึกาสะแลกด้วยการจะช่วยน้องสาวซึกาสะที่สมองตายไปแล้วแล้วกลายเป็นหินให้ซึกาสะก็ยอมตกลงแต่โดยดีเซนคูจึงไปช่วยโดยเอาไดนาไมต์ไประเบิดหลุมเพื่อขุดหาตัวน้องสาวที่ชื่อว่ามิไลให้ และใช้น้ำยาฟื้นสภาพจนมิไลกับซึกาสะได้พบหน้ากันอีกครั้งแต่ทว่าในช่วงเวลานั้นเองเฮียวกะที่รอเวลานี้มานานอยู่ๆเขาก็ได้ทรยศซึกาสะและเซนคูโดยการระเบิดถ้ำน้ำกรดไนตริกที่ใช้ผสมน้ำยาฟื้นสภาพที่เขาทำแบบนั้นเพราะว่าเขาต้องการเป็นผู้ที่แข็งแกร่งที่สุดในโลกแถมซึกาสะมีน้องสาวที่ต้องปกป้องแล้วด้วยทำให้ซึกาสะมีจุดอ่อนเฮียวกะจึงเอาจุดนี้มาสู้โดยการเอาหอกไปแทงที่มิไรแต่ว่าซึกาสะก็ขวางได้ทันทำให้เขาบาดเจ็บสาหัสมากแต่ตัวซึกาสะกับเซนคูก็พยายามจะสู้เฮียวกะสุดชีวิตจนทำให้ทั้งคู่ชนะศึกครั้งนี้มาได้ แต่หลังจากชนะศึกมาได้ก็ทำให้อาณาจักรวิทยาศาสตร์มีงานมากมายงานที่ต้องรวบรวมรูปปั้นที่ถูกซึกาสะทำลายไปต่อให้เหมือนเดิมและเซนคูก็ต้องรับภาระหนักในการช่วยซึกาสะจากบาดแผลที่หอกแทงทะลุแต่ทว่าบาดแผลที่หนักเกินไปทำให้เซนคูต้องแช่แข็งซึกาสะให้เป็นสภาพตายชั่วคราวไว้ก่อนเมื่อได้วิธีทำให้เป็นหินแล้วจะช่วยซึกาสะอีกที หลังจากซึกาสะถูกแช่แข็งไป แผนการต่อไปของเซนคูคือการสำรวจทะเลทางใต้ทางที่มีแสงนั่นแหละ การสำรวจในครั้งนี้มีสิ่งจำเป็น2อย่างคือเรือใหญ่และกัปตันเรือเซนคูจึงใช้น้ำยาฟื้นสภาพกัปตันที่ชื่อว่าลิวซุยมีนิสัยที่ชอบใช้อภิสิทธิ์ชนมากเป็นตรงข้ามกับซึกาสะเลยส่วนชาวบ้านและคนอื่นๆของซึกาสะก็ช่วยสร้างเรือกันต่อไปในระหว่างนี้เซนคูได้สร้างสิ่งประดิษฐ์ขึ้นมาอีกชิ้นคือบอลลูนนั่นเองเพื่อเอามาสำรวจพื้นที่น้ำมันดิบเอามาใช้พลังงานในการขับเคลื่อนเรือนั่นเอง และเมื่อได้น้ำมันมาแล้วที่เหลือแค่ทดลองเท่านั้นเซนคูจึงเอาน้ำมันใส่เรือเครื่องลำเล็กไปสำรวจทะเลข้างนอกและมีตัวรับสัญญาณโทรศัพท์ไปด้วยแต่ทว่าในระหว่างที่สำรวจไปอยู่ๆก็เกิดสัญญาณแทรกเข้ามาซะงั้นสัญญาณที่แทรกมานั้นเป็นรหัสมอร์สที่มีเนื้อหาความว่า why ที่แปลว่าทำไมส่งมาอยู่ฝ่ายเดียวเท่านั้นเซนคูก็หาต้นตอไม่ได้จึงสันนิษฐานว่าอาจจะเป็นพวกที่อยู่เบื้องหลังแสงสีเขียวก็ได้พวกเขาจึงต้องถอยทัพกลับฐานไปและไปประดิษฐ์เรดาร์ตรวจจับต่อเพื่อเอามาใช้จับสัญญาณต่างๆในทะเลเมื่อเวลาผ่านไปผ่านไปเรื่อยๆครบ1ปีในที่สุดเรือก็สร้างเสร็จโดยมีชื่อว่าเพอร์ซิอัสส่วนคนที่ไปผจญภัยมีเซนครูโครมโคฮาคุยูซึริฮะไทจูเกนปูไคสกิกินโร่คินโร่แมกมาอุเคียวริวซุยฟรองซัวที่ฟื้นมาในเวลาใกล้เคียงกับริวซุยแต่ผมไม่ได้พูดไว้นะและนักโทษ2คนเฮียวกะโฮมุระเมื่อลูกเรือมาครบแล้วจุดหมายปลายทางนั้นคือจุดที่พ่อเซนคูลงจอดนั่นเองเพื่อไปหาแพลตินัมหรือทองคำขาวสมบัติที่พ่อทิ้งไว้ใน100เรื่องราวนั่นเองทองคำขาวมีเพียงแค่นิดเดียวก็สามารถทำน้ำยาฟื้นสภาพได้อย่างไม่จำกัดแล้ว เมื่อพวกเซนคูเดินเรือไปสักพักอยู่ๆก็มีชายปริศนาที่ไม่ใช่คนในหมู่บ้านอิชิกามิชื่อว่าโซซุยเขาคนนั้นถูกซัดมาที่เกาะอิชิกามิตั้งแต่เด็กๆคือเกาะที่พวกเซนคูอยู่นั่นแหละแต่ว่าก็มีชาวบ้านเก็บมาเลี้ยงเขาก็ยังจำเส้นทางที่ไปเกาะที่เขาเกิดได้สถานที่นั้นก็คือเกาะที่พ่อของพระเอกลงจอดนั่นเอง เมื่อถึงเกาะแล้วเซนคูได้จัดตั้งทีมสำรวจไป4คนมีเซนคูโคฮาคุเกนและโซซุยโซซุยคือตัวละครใหม่ที่อยู่บนเรือนะท่านผู้ชมจำไว้ด้วยนะมันตัวสำคัญส่วนคนที่เหลือก็สำรวจจุดลงจอดหรือทำความสะอาดเรือไปกินโร่ได้เป็นคนอาสาลงไปดูว่าใต้ทะเลมีอะไรบ้างในจุดลงจอดนั่นแหละ แต่ว่ามันมีรูปปั้นหินเต็มไปหมดอุเคียวก็รู้สึกแปลกๆมากว่ารูปปั้นนั้นมันเกิดขึ้นเมื่อไหร่ริวซุยเองก็รู้สึกลางสังหรณ์ไม่ดีซะเลยแต่มันก็สายเกินไปเหล่าคนบนเรืออยู่ๆก็ได้เป็นหินไปซะแล้ว ส่วนทีมสำรวจที่ขึ้นเกาะมาคือพวกเซนคูก็รู้สึกว่าเห็นแสงแวบๆที่เรือจึงเอากล้องไปส่องปรากฏว่าคนบนเรือทั้งลำกลายเป็นหินไปซะหมดแล้วเหลือเพียงแค่ซุยกะจังที่รอดมาได้จากการโดนริวซุยเตะออกมาโอเคทีนี้เดี๋ยวผมจะขอสรุปแบบข้ามขั้นเลยนะครับว่าเหตุการณ์จากนี้จะเป็นไงคือผมขอไม่ลงรายละเอียดเยอะหลังจากนี้ก็จะมีตัวละครใหม่โผล่มาคือคิริซาเมะเป็นคนใช้อุปกรณ์ที่ทำให้เป็นหินจะเรียกอุปกรณ์นั้นว่าเมรูซา โมสึที่ทำหน้าที่ต่อสู้ข้างๆคิริซาเมะ แล้วก็อิบาระผู้ควบคุมคนบนเกาะ และหัวหน้าเกาะเป็นพ่อของโซซุยนั่นแหละแต่ว่าพ่อของโซซุยเนี่ยโดนอิบาระทำให้เป็นหินไปแล้วแล้วหลอกคนบนเกาะให้เชื่อว่าพ่อของเขาน่ะยังมีชีวิตอยู่แล้วก็ออกคำสั่งให้ชาวบ้านทำงานอะไรเงี้ยไอ้เจ้าฮิบาระเองก็จัดฉากทุกอย่างทำให้ตัวเองมีอำนาจบนเกาะ ส่วนคิริสเมะก็เป็นผู้ถือครองเมดูซ่าที่ได้มาจากอิบาระนั่นแหละ และเธอคนนี้ก็เชื่อคำพูดทุกอย่างที่อิบาระบอก โดยไม่รู้เลยว่าหัวหน้าเกาะได้เป็นหินไปแล้ว และที่อิบาระให้เมดูซ่าเพราะว่าระหว่างที่ใช้เมดูซ่ามันต้องโยนขึ้นฟ้า มันมีความอันตรายต่อผู้ใช้ด้วย อาจจะโดนเป็นรูปปั้นไป จึงให้คิริสเมะควบคุมแทน ส่วนโมสึเองก็อยากล้มอิบาระแล้วขึ้นมาแทน แต่ทำไม่ได้เพราะว่าคิริสเมะอาจจะทำให้เขาเป็นหินได้ถ้าหากทรยศอิบาระ อันนี้ก็คือแบบว่าเป้าหมายของแต่ละคนนะครับของตัวโกงนั่นแหละ คือในช่วงการดำเนินในเรื่องเนี่ยเซนคูจะพยายามฟื้นคนบนเรือมาทีละคนทีละคน และสร้างอุปกรณ์มาสู้เรื่อยๆ และจะมีเหตุการณ์ทำให้โมสึร่วมมือกับเซนคูช่วยเอาเมดูซ่าก็คือศัตรูของศัตรูคือมิตรนั่นแหละ ช่วยเอาเมดูซ่ามา แต่ว่าแผนมันดันแตกซะก่อนทำให้โมสึต้องหันไปสู้กับพวกเซนคูเพื่อเรียกความเชื่อใจของอิบาระอีกครั้ง ในช่วงที่เซนคูโดนโมสึไล่ต้อนเนี่ยเขาจึงจำเป็นต้องปล่อยให้เฮียวกะออกมาสู้ด้วย ส่วนเซนคูจะไปไล่จับเอาเมดูซ่าจากอิบาระต่อ ในตอนที่โมสึกำลังสู้กับเฮียวกะไปคิริสเมะก็มาสมทบพอดี เมื่อไอ้เจ้าอิบาระเห็นคิริสเมะมาปุ๊บก็ยื่นเมดูซ่าให้เธอเป็นคนใช้มันแช่แข็งคนทั้งเกาะทันที จะได้ตัดปัญหาไปซะ แต่คำสั่งนั้นมันดูแปลกๆคิริสเมะจึงสวนกลับไปว่านั่นมันใช่คำสั่งของหัวหน้าเกาะจริงๆหรอคะ ในช่วงที่ทั้งสองคนกำลังทะเลาะเรื่องคำสั่งกันอยู่ พวกไทจูที่ฟื้นมาจากการที่เซนคูพยายามช่วยก่อนหน้านี้ก็ได้หยิบรูปปั้นหัวหน้าเกาะมาให้ชาวบ้านคนอื่นๆดูว่าไอ้เจ้าอิบาระมันกำลังหลอกใช้อยู่ จึงทำให้คิริสเมะตาสว่างแล้วว่า ตัวเธอเองกำลังถูกหลอก แต่มันก็สายเกินไปอิบาระได้ใช้เมดูซ่าแช่แข็งเธอไปซะแล้ว แต่ถึงคิริสเมะจะเป็นหินไปแล้วอิบาระก็ยังดำเนินแผนแช่แข็งคนทั้งเกาะอยู่ดี โดยการดึงลูกน้องตัวเองลงน้ำแล้วยัดเมดูซ่าเข้าปากลูกน้องตัวเอง และให้เหตุผลลูกน้องคนนั้นว่า ถ้าหากนายวิ่งไปกลางเกาะนายจะไม่เป็นหิน นั่นทำให้ลูกน้องหลงเชื่อ จึงรีบวิ่งไปอย่างรวดเร็ว ส่วนพวกเซนคูก็นึกว่าลูกน้องคนนั้นถือเมดูซ่า จึงวิ่งไล่กันอย่างเอาเป็นเอาตาย แต่เมื่อจับลูกน้องได้เมดูซ่ากลับไม่ได้อยู่ที่มือซะนี่ไอ้เจ้าลูกน้องก็บอกเหตุผลไปว่า ที่เขาวิ่งมานั้น เพราะว่าตัวเขาเองก็ไม่อยากเป็นหินเหมือนกัน จึงต้องวิ่งมาที่กลางเกาะ นั่นทำให้รู้เลยว่าพวกเซนคูกำลังโดนหลอก แต่ทว่าช่วงก่อนแสงเมดูซ่าจะทำงาน โครมได้บอกให้ทุกคนเข้าแถวเว้นระยะห่าง แล้วใช้มืออีกข้างส่งสัญญาณระยะแสงเพื่อให้เซนคูคำนวณค่าตัวเลขแสงที่จะเดินผ่านตัวเอง และเมื่อแสงทำงานเซนคูได้เริ่มคำนวณต่างๆ อย่างแม่นยำ และก็โยนน้ำยาฟื้นสภาพขึ้นหัว ตอนที่โยนนั่นเอง แสงได้เดินผ่านตัวเซนคูไปขวดน้ำยาก็ได้ร่วงมาที่มือเขาทันที และนั่นก็ทำให้เขาแก้ buff stun เป็นหินได้ทันทีในที่สุด ส่วนอิบาระตอนนี้เขามั่นใจแล้วว่าเขาชนะพวกเซนคูแล้ว จึงเอาหินไปทุบร่างลูกน้องที่ตัวเองยัดเมดูซ่าเข้าไป แล้วหยิบมันออกมา ส่วนเซนคูเองก็ได้ประกาศตนผ่านลำโพงทำให้อิบาระตกใจสะดุ้งจนเขาปล่อยมือจากเมดูซ่าโดยไม่รู้ตัว และการดวลในครั้งนี้จึงเกิดการต่อสู้ชิงไหวพริบของสองหัวหน้าไม่ใช่แค่ใครหยิบเมดูซ่าก่อนแล้วจะชนะเท่านั้นแต่ต้องคำนวณการทำงานเวลาการทำงานเวลาแสงรัศมีแสงอีกแต่เมื่อพูดถึงการคำนวณแล้วเซนคูไม่มีทางแพ้แน่นอนจึงทำให้ชัยชนะการดวลในครั้งนี้ตกเป็นของเซนคูไปและเขาก็ได้เมดูซ่ามาในที่สุดและก็ได้ทองคำขาวที่พ่อเซนคูรวบรวมมาให้อีกด้วย ทีนี้เรามาสรุปแบบเข้าใจกันเซนคูบุกทัพสึคาสะชนะมาต่อไปสร้างเรือเพื่อสำรวจเมื่อสร้างเสร็จก็มาที่เกาะนิทาน100เรื่องราวเพื่อมาเอาทองคำขาวแต่ในระหว่างหาทองคำขาวคนบนเรือกลายเป็นหินจึงเกิดการสู้กันจนเซนคูชนะมาได้และก็ได้ทั้งเมดูซ่าและทองคำขาวมาด้วยอันนี้คือเนื้อหาแบบข้ามขั้นคือผมจะเรียงไทม์ไลน์ให้คนดูเข้าใจง่ายๆไงผมกลัวคนดูงง ผมสรุปให้อันนี้ก็ใกล้ๆกับตอนล่าสุดแล้วที่เหลืออีกนิดเดียวก็จะทำในคลิปหน้านะครับ แต่ก่อนจะไปหลังจากจบเหตุการณ์บนเกาะนี้เซนคูก็ได้ช่วยโคฮาคุที่เป็นหินด้วยแต่อยู่ๆเธอก็เข้ามากอดเซนคูเฉยเลยและนี่อาจจะเป็นสัญญาณของคู่นี้ก็ได้นะครับท่านผู้ชมสำหรับใครที่ถูกใจช่อง NEKOMIMI ก็อย่าลืมกดติดตามหรือภาษาอังกฤษที่เรียกว่า Subscribe และใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และแบ่งปันความชอบของคลิปนี้ไปให้คนอื่นดูและติดตามช่องผมไปอย่างยาวนานด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอลาไว้เพียงเท่านี้เจอกันใหม่คลิปหน้าไรโยดาเซตไลน์